สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับวันนี้ก็ มาเจอกันนะครับแต่เราจะนำเสนอวิชา ประวัติศาสตร์นะครับทุกวันพฤหัสบดีนะครับก็จะเพิ่มมาอีกวิชาหนึ่งนะครับนักเรียนเพราะว่าวิชาประวัติศาสตร์ด้านเราก็จำเป็นต้องเรียนรู้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นหน่วยที่หนึ่งเลยนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเวลาและการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะครับจุดประสงค์การเรียนรู้ก็จะมีอยู่สองข้อนะฮะนักเรียนสามารถวิเคราะห์ความสำคัญของเวลาและ สามารถเทียบศักราชตามระบบต่างๆที่ใช้ศึกษาประวัติศาสตร์ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเลยครับ ทีนี้เรามาดูนะครับนักเรียนครับความสำคัญของเวลาและช่วงเวลานะฮะ เวลาและช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยถูกกำหนดขึ้นมาเนี่ยเพื่อใช้ลำดับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะครับ เวลาในประวัติศาสตร์นั่นนะส่วนใหญ่ก็เขานิยมนิยมบอกเป็นปีใช่ไหมฮะแต่ถ้าต้องการระบุให้ชัดเจนก็จะมีการบอกเป็นวันเดือนปีนะฮะศักราชที่พบในหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยนะ ก็โดยหลักๆก็จะมีเป็นพุทธศักราชหรือตัวย่อคือพศ คริสตศักราชคศ มหาศักราชคือมศนะฮะ หิเราะศักราชก็คือคอ่าหศ จุลศักราชก็คือจศ รัตนโกสินทร์ศกนะครับนี่คือรศอันนี้คือตัวย่อเลยก็ดูด้วยนะครับเขาจะมีจุดทั้งสองตัวเลยนะครับ ช่วงเวลาในประวัติศาสตร์เนี่ยนะฮะก็ บอกให้รู้ระยะเวลาที่ชัดเจนนะฮะเกี่ยวกับบุคคลหรือเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะครับว่ามันเกิดขึ้นในช่วงไหนในสมัยไหนอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเช่น พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยท่านคง ทรงครองราชย์พศ หนึ่งพัน แปดร้อยยี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับในสมัยสุโขทัยก็ตรงกับช่วงพศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ถึง สองพันหก นะครับอันนี้คือนักเรียนจะเห็นชัดเจนว่าอ๋อรู้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาไหนนั่นเองนะครับ ไปดูเรื่องของเวลาและช่วงเวลานะครับมันมีประโยชน์อย่างไรบ้างก็คือหนึ่งเนี่ยเราสามารถบอกให้รู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นและสิ้นสุดในเวลาไหนนะครับสองก็คือบอกให้รู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆนี้เกิดขึ้นมานานเท่าใดแล้วใช่ไหมฮะบอกให้รู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นก่อนหรือหลังเมื่อเอามาเปรียบเทียบกันว่าเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนเกิดขึ้นหลังใช่ไหมฮะสี่ก็คือบอกให้รู้ถึงความสัมพันธ์ หรือเกี่ยวข้องของเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันอย่างไรบ้างนะครับห้าก็คือทำให้เข้าใจและก็วิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆในประวัติศาสตร์ได้ดีขึ้นใช่ไหมครับ ทีนี้เราไปดูครับการนับและการเปรียบเทียบศักราชแบบต่างๆนะครับการนับแบบสากลนะครับที่สากลเขานิยมเป็นทั่วโลกก็คือเป็นเรื่องของคริสตศักราชหรือคศนะครับคริสตศักราชที่หนึ่งเนี่ยเขาเริ่มนับตั้งแต่ปีที่พระเยซูประสูตินะครับตรงกับพศห้าร้อยสี่สิบสี่ใช่ไหมครับส่วนฮิโรศักราชก็คือเริ่มใช้ นับเป็นหนึ่งเนี่ยคือยึดปีที่ท่านนบีมูฮัมหมัดอพยพจากเมืองเมกะไปเมืองเมดินะนะครับถ้ามาเทียบกับพศก็คือตรงกับพศหนึ่งพันหนึ่ง ร้อย หกสิบห้า นะครับอันนี้คือแบบที่สากลเขาใช้นิยมมีอยู่สองอย่างด้วยกันแต่ปัจจุบันที่เขานิยมมากที่สุดก็คือเป็นคริสตศักราชนะครับ นี่เราไปดูครับว่าการนับแบบ ศักราชแบบไทยๆเราบ้างนะครับแบบไทยเราก็คืออันแรกเลยคือพุทธศักราชหรือพศนั่นเองนะครับคนไทยเราเริ่มนับตั้งแต่พุทธศักราชที่หนึ่งเนี่ยนะครับเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วหนึ่งปีใช่ไหมแล้วก็เริ่มมานับเป็นศักราชที่หนึ่งนะครับส่วนมหาศักราชคือหรือมศนะฮะพระเจ้ากานิสกะแห่งราชวงศ์กุสกุสานะใช่ไหมฮะทรงตั้งขึ้น เริ่มภายหลังพุทธศักราชหกร้อยยี่สิบเอ็ดปีพบมากในศิลาจารึกสุโขทัยนะครับในประวัติศาสตร์พวกนี้เราจะไปเจอพวกนี้นะครับส่วนจุลศักราชก็คือ ต้นกำเนิดก็คือมาจากปุพพอรหันต์กษัตริย์พม่าทรงตั้งขึ้น เริ่มภายหลังพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ปีพบมากในศิลาจารึกและก็พงศาวดารของล้านนาสุโขทัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์ ส่วนรัตนโกสินทร์ศกหรือรศนะครับก็เริ่มนับปีรัชกาลที่หนึ่งทรงสถาปนากรุงเทพมหานครขึ้นเป็นราชธานีแห่งใหม่ของไทยเราเมื่อพศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เป็นรัตนโกสินทร์ศกที่หนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูตารางการเปรียบเทียบนะครับหลักเกณฑ์การเปรียบเทียบอันนี้คือตายตัวเลยเราเรียนสามารถเอาไปจำได้ใช่ไหมครับนักเรียนก็ดูนะครับถ้าเราไปเจอมศแต่ต้องการทราบพศก็เอามศบวกกับหกร้อยยี่สิบเอ็ดมันก็จะเท่ากับเป็นพศนะครับส่วนจศก็เหมือนกันเอาจศตั้งแล้วก็ บวกด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับก็จะเท่าไปกับพศรศก็เหมือนกันครับบวกด้วยสองร้อย สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ เท่ากับเป็นพศ ที่เราจะจะได้รู้กันนะครับนี่คือเป็นหลักเกณฑ์นะครับเป็นกฎเกณฑ์ แต่ถ้าเกิดเราไปเจอพศล่ะอีกฝั่งหนึ่งนะครับถ้าเราเจอพศแต่เราอยากรู้ว่าเป็นมศอะไรก็ให้ไปลบด้วยหกร้อยยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากรู้เป็นจศก็เหมือนกันนะครับพศลบด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ก็จะเท่ากับจศสมมติถ้าเราเจอพศปัจจุบันแต่เราอยากรู้ว่ามันตรงกับรศอะไรก็ให้เอา ไปลบด้วยสองร้อย สองพันสามร้อยยี่สิบสี่นะครับก็จะกลายเป็นรศพศเหมือนกันพศก็จะบวกด้วยก็เท่ากับเป็นพศนะครับอันนี้คือเป็นเป็นสูตรนะครับที่เราเอามาใช้ได้นะครับส่วนประเทศไทยเราเนี่ยเริ่มใช้พุทธศักราชอย่างเป็นทางการก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ตรงกับในรัชกาลรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับอันนี้คือเป็นสูตรการเปรียบเทียบศักราชต่างๆทีนี้เราไปดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่เราจะอาจจะไปเจอในหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะการใช้พุทธศักราชนะครับ บ้านโนนแครีประเทศอังกฤษข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิมให้แก่ราษฎรโดยทั่วไปแต่ข้าพเจ้ามิยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใดคณะใดโดยเฉพาะเพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิ์ขาดและโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของประชาราษฎร์ประชาธิปกปรนะครับอันนี้ก็คือวันที่สองมีนาคมพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับที่มาก็คือเป็นประมวลพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับอยู่หน้าสามร้อยหกสิบห้าถึงสามร้อยเจ็ดสิบนะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยข้างบนนี้นะครับก็เป็นราช พระราชหัตถเลขาบางตอนในการสละราชสมบัติของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่สองมีนาคมพศสองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ มาตัวอย่างมหาศักราชนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้า ศกปีมะแม่พ่อขุนรามคำแหงหาใคร่ใจในใจ แลใส่เสือ สือไทยนี้นะครับที่มาก็คือเป็นศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงด้านที่สี่นะครับก็คือปี หนึ่งพันสองร้อยห้า เป็นการนับแบบมหาศักราชเมื่อเทียบกับพศก็บวกด้วยหกร้อยยี่สิบเอ็ดก็เท่ากับพศหนึ่งพัน แปดร้อยยี่สิบหกเป็นปีที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์อักษรไทยนะครับอันนี้ไปดูตัวอย่างจุลศักราชศักราช เจ็ดร้อยสิบสองขานศกนะครับแรกสถาปนากรุงพระนครศรีอยุธยานะครับที่มาก็คือพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหลวงประเสริฐอยู่หน้าหนึ่งนะครับศักราชเจ็ดร้อยสิบสองเป็นการนับแบบจุลศักราชเมื่อเทียบพศก็จะบวกด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เท่ากับพศหนึ่งพัน แปดร้อยเก้าสิบสามเป็นปีที่สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระเจ้าอู่ทองทรงตั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะครับ ไปดูตัวอย่างรัตนโกสินทร์ศกบ้างนะครับวันที่สิบเก้าเมษายนรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยเก้าถึงปีที่ประชุมเสนาบดีซึ่งอยู่รักษาพระนครนะครับอันนี้ที่มา ประชุมพระราชเลขาสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงบริหารราชการแผ่นดินภาคที่สามตอนสองหน้าสองร้อยหกสิบเจ็ดนะครับรัตนโกสินทร์ศกหรือรศหนึ่งศูนย์เก้าเมื่อเทียบเป็นพศก็บวกด้วย สองร้อย สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ก็เท่ากับพศสองพัน สี่ร้อยสามสิบสามสำหรับเลข ยี่สิบสามที่อยู่ข้างบนคำว่าศกนั้นนะครับหมายถึงปีที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์นะครับสมบัติเป็นปีที่ยี่สิบสามพระราชเลขานี้ก็ทรงมีถึงคณะเสนาบดีระหว่างเสด็จประพาสแหลมมาลายูนะครับ ทีนี้ไปดูเรื่องอีกเรื่องนึงครับถือว่าเป็นความสำคัญนะการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะครับการแบ่งยุคสมัยและตามแบบสากลก่อนเนาะอันนี้เอาแบบสากลในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ก็แบ่งตามเทคโนโลยีการทำเครื่องมือเครื่องใช้นะครับก็จะมีเป็นแบบยุคหินนะครับก็จะแบ่งย่อยออกเป็นยุคหินเก่ายุคหินกลางยุคหินใหม่มีอายุประมาณ สองถึงห้า ล้านปีนะคะถึง สี่พัน ปีล่วงมาแล้ว อันนี้คือยุคแรก ยุคสองคือยุคโลหะนะครับ ครอบคลุมช่วงระยะเวลาประมาณ สี่พัน ปีถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีล่วงมาแล้ว แบ่งย่อยออกเป็นยุคสำริดและยุคเหล็ก คือ ยึดถือเอาชนิดของโลหะที่มนุษย์นำมาใช้ ประโยชน์เป็นหลักเกณฑ์การแบ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูแบ่งตามลักษณะการดำรงชีวิตของผู้คนนะฮะ เป็นยุคของยุคการล่าสัตว์เป็นอาหารนะฮะ มนุษย์ล่าสัตว์เก็บอาหารยังไม่มีที่พำนักแน่นอน ยุคนี้ก็ครอบคลุมช่วงประมาณ สองจุดห้า ล้านปีถึง แปดหมื่นแปดพัน ปีล่วงมาแล้วใช่ไหมครับ อีกอันที่สามคือยุคสังคมเกษตรกรรม คือมนุษย์รู้จักการดำรงชีพด้วยการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์เริ่มต้นในการตั้งถิ่นฐานอยู่รวมกันมากขึ้นกลายเป็นสังคม ยุคนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ แปดพัน ถึง หกพัน ปีล่วงมาแล้วนะครับ ยุคสังคมเมืองก็เป็นช่วงที่ชุมชนพัฒนาเป็นสังคมเมืองมีลักษณะเป็นเมืองเล็กๆ สังคมแบบนี้ก็จะถือกำเนิดขึ้น ตั้งแต่เมื่อ หกพัน ปีล่วงมาแล้วนะครับ นี่เรามาดูการแบ่งยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตามแบบสากลนะครับช่องแรกก็จะเป็นยุคนะครับ มียุคหินยุคโลหะนะครับ ก็แบ่งตามเทคโนโลยีนะครับ เครื่องมือเครื่องใช้นะครับ ในยุคหินก็จะมียุคหินเก่ายุคหินกลางยุคหินใหม่นะฮะ ช่วงระยะเวลาก็โดยประมาณ ทีนี้เราไปดูลักษณะการดำเนินชีวิตของมนุษย์เรานะครับ อันนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะแบ่งตามนี้ก็จะดูลักษณะการ ดำเนินชีวิตเนาะ อย่างยุคหินเนี่ยคือล่าสัตว์อาศัยอยู่ในถ้ำใช้เครื่องมือหินขัดแบบหยาบๆรู้จักเขียนภาพผนังนะครับ ยุคหินกลางก็คือรู้จักทำเครื่องมือหินที่ ประณีตขึ้น รู้จักทำเครื่องปั้นดินเผา เรียบมันนะครับ ยุคหินใหม่ก็คือรู้จักการเพาะปลูกตั้งหลักแห่งแหล่งถาวรทำเครื่องมือหินขัดเป็นเครื่องปั้นแพรเครื่องประดับใช่ไหมฮะ ส่วนยุคหินสำริดก็คืออาศัยอยู่ในชุมชนใหญ่ขึ้นรู้จักเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์และก็รู้จักใช้สำริดทำเครื่องประดับ ส่วนยุคเหล็กก็คือมีการติดต่อขายรับอารยธรรมจากต่างแดน มีการนำเหล็กมาเป็นเครื่องมือนะครับ สุดท้ายนะครับในสมัยประวัติศาสตร์นะครับ อันที่สองเป็นสมัยประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์แบบสมัยโรสมัยโบราณก็คือเริ่มตั้งแต่อารยธรรมเมโสโปเตเมีย และสิ้นสุดลงในพศหนึ่งพัน สิบเก้า เมื่อกรุงโรมของอาณาจักรโรมันถูกพวกอนารยชนตีแตกนะครับ สมัยประวัติศาสตร์สมัยกลางประวัติศาสตร์กลางก็คือภายหลังกรุงโรมแตกในพศหนึ่งพัน สิบเก้า จนถึงพศหนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบหก พวกเติร์กที่นับถือศาสนาอิสลามตีกรุง คอนสแตนติโนเปิลแตกนะ เป็นสมัยที่อารยธรรม หยุดชะงักในช่วงแรกและก็เริ่มเปลี่ยนแปลงในครึ่งหลังนะครับ ประวัติศาสตร์สมัยใหม่ก็คือหลังกรุงคอนสแตนติโนเปิลแตกจนสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองในพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด มีการเปลี่ยนแปลงมากมายทั้งด้านศาสนาด้านการปกครองด้านเศรษฐกิจนะครับ ประวัติศาสตร์ร่วมสมัยก็คือหลังสงครามโลกครั้งที่สองจนถึงปัจจุบัน ตัวนี้ก็จะมีความก้าวหน้าและก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีเครื่องมือและอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ เช่นโทรศัพท์คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์เคลื่อนที่ จี พี เอส เป็นต้นนะครับ อันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับ การแบ่งยุคสมัยตามประวัติศาสตร์นะครับ ในแบบสากลเนาะ เดี๋ยว ชั่วโมงหน้าเราจะไปดูแบบการแบ่งประวัติศาสตร์แบบของไทยเรามั่ง อันนี้เอาแบบของสากลไปก่อนนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เนื้อหาจะเยอะนิดหนึ่งนักเรียนก็ ไปฟังนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายนี้ก็ให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกนะครับ มีงานให้นักเรียนทำให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งและก็หน้าสองนะครับ ช่วงนี้ก็ ให้นักเรียนได้ไป เปิดทบทวนดูด้วยนะครับในหนังสือเรียนนะครับ เพราะว่าบางครั้งครูอาจจะสรุปเยอะไปนักเรียนก็ ข้อความบางอย่างอาจจะมาอยู่ในหนังสือเรียนเปิดดูควบคู่กันไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ